สวัสดีบรรดาผู้แทนแฟนๆฟุตบอลทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ชีพจรบอลของเราขอนำเสนอการวิเคราะห์แบบชี้ๆชัดๆกันเลยนะครับระหว่างสิงห์บลูเชลซีพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ เจ้าบ้านนะครับผลงานที่ผ่านมานั้นต้องบอกเลยว่าโหดมากเลยนะครับไม่เคยแพ้ใครมาเลยนับตั้งแต่ที่เปลี่ยนโค้ชมาไม่ว่าจะเล่นเป็นทีมเยือนหรือว่าทีมเหย้าในบ้านของตนก็สามารถปราบคู่แข่งมาได้หลายต่อหลายนัดแล้วนะครับ ด้านทีมเยือนนะครับมีโอกาสจะได้เห็นหน้าค่าตาในลีกสองอย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้นั้นยังไม่สามารถทำคะแนนหนีบ๊วยได้เลยนะครับดังนั้นผมว่าเกมนี้น่าจะเป็นงานยากครับ เกมวันนี้นะครับยังไงก็ต้องให้เจ้าบ้านแน่นอนนะครับเจ้าบ้านจัดไปชี้ชัดครับ ไม่อยากพลาดการวิเคราะห์แบบชี้ชัดแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ไว้เลย